MayaOnTour
คุณผู้ชมค่ะช่วงสกู๊ป MayaOnTour ของเราวันนี้เราจะพาไปพบกับสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็ไม่น้อยแล้วนะคะคุณไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือว่าคือเรื่องราวของพัฒนาการที่เติบโตขึ้นนะคะ อย่างสาวแอลลี่อชิรญาแหมคนนี้เพิ่งมาปล่อยซิงเกิลล่าสุดนะคะคุณผู้ชมที่น่ารักโดนอกโดนใจมากๆเลยวันนี้เราพาไปเจอเธอกันค่ะ เป็นลูกสาวที่แสนน่ารัก และตกแฟนๆ ได้อีกเพียบเลยเลยค่ะสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์อย่างแอลลี่อชิรญา ที่ comeback ในรอบ 2 ปี พร้อมผลงานใหม่ Boys Like You นะคะกับสเต็ปแดนซ์ที่เดือดจนไฟลุกเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แอลลี่หรือแอลลี่อชิรญานะคะศิลปินจากค่ายเพลง 411 Music กลับมาอย่างยิ่งใหญ่โดยบอสกึ้งเฉลิมชัยทุ่มงบจัดเต็มเนรมิตงาน แอลลี่ Comeback Showcase ทั้งแสงสีเสียง production ที่ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมค่ะ เริ่มด้วยความประทับใจนะคะเมื่อบอสกึ้งขึ้นมากล่าวต้อนรับแขก แล้วก็พูดถึงแอลลี่จากวันที่ได้เดบิวต์ในวัย 15 ขวบวันนั้น ตอนนี้โตเป็นสาววัย 18 แล้วละค่ะ ความสามารถอันล้นเหลือนะคะ รวมถึงการทำงานที่เกาหลีใต้ตลอด 2 เดือน พร้อมโชว์เพลงแจ้งเกิดอย่าง How to Love และ No Matter What I Do ค่ะ และก็ร่วมพูดคุยถึงเส้นทางการเติบโตของเธอนะคะ ก่อนที่จะเปิดตัวแอลลี่อย่างสง่างามค่ะ ท่ามกลางเสียงฮือฮาอีกครั้งใน Perfect Performance Boys Like You และก็ได้ยกกำลังสองไปเลยค่ะ เมื่อเธอโชว์สเต็ปแดนซ์ไฟลุกให้ได้เห็นถึงความแข็งแรง แข็งแกร่ง และก็การเติบโตขึ้นอีกสเต็ปของแอลลี่ค่ะ งานนี้นะคะนอกจากพัฒนาการในเรื่องของดนตรี และก็การโชว์ performance ที่เต็มเปี่ยมของแอลลี่แล้ว ภายในงานก็ยังได้เพื่อนร่วมค่ายอย่างเชอแตม จากวงอารีนาและก็หนุ่มหล่อหนึ่งเดียวในค่ายอย่างไทแทนค่ะ มาร่วมเปิดโชว์และก็แจมบนเวทีอีกด้วย รวมถึงก็ยังมีพี่ๆน้องๆในวงการนะคะอาทิเอิญเอิญและก็บูมจาก The Star Idol และก็มีต้าอูเจเลอร์เป็นต่อ 3 หนุ่มสมาชิกวง Last One มาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วยค่ะ ความรู้สึกในการ comeback ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากแอลลี่กันได้เลยค่ะ
โอ้ไม่เซ็กซี่หรอกค่ะแค่หนูแบบตอนนั้นเหมือนก็อายุแบบเดบิวต์มาตอนอายุ15อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้หนู18แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเจอค้นหาตัวเองแล้วแบบเอ้ยเจอแล้วว่าตัวเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนถ่ายทอดออกมาในเพลงค่ะเหมือนด้วย styling ด้วยหน้าผมด้วยชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยอันนี้โตขึ้นแต่ว่า คือมันก็เป็นเหมือนในบทบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้ยแบบถ้าเกิดว่าแอลลี่แบบแอลลี่จะเป็นยังไงแต่ว่าตัวหนูก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะค่ะหนูแค่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าหนู comfortable ที่จะลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อยากลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วค่ะใช่เหมือนพ่อหนูก็ส่งไลน์มาแบบอุ้ยเท่มากเท่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คุณพ่อกับคุณแม่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนของหนู support หนูมากๆก็เป็น support ที่ดีมากๆค่ะ จริงค่ะ ครอบครัวหนูคือแบบเอออวยเก่ง number one หนูก็เขินนะคะ หนูไม่ได้รู้สึกว่าแบบตัวเองขนาดนั้นเลย แต่ว่าอาจจะเป็นด้วยแบบ ด้วยชุดที่แบบทำให้เราดูแบบเอ้ยโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แต่ว่าไม่ได้ไปทางแนวเซ็กซี่ขนาดนั้นก็อยากลองซีรีส์ดูค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วแบบ main goal ของหนูตอนนี้คือหนูรู้สึกว่า ด้วยโควิดด้วยอะไรอย่างงี้หนูอาจจะยังไม่ได้แบบชินกับเวทีขนาดนั้น เพราะว่าช่วงโควิดก็จัดคอนเสิร์ตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากจะชวนหนูไปคอนเสิร์ตหนูไปเล่นให้ได้นะคะค่ะก็จริง ๆ ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าหนูก็แบบยังดูอยู่ว่าเอ้ยเข้าแบบในช่วงงานแบบถ้างานเยอะอะไรอย่างงี้หนูก็อยากโฟกัสแบบหนูเป็นคนที่ชอบโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากทำให้มันดีมากๆ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่าเราแบบรับอันนึงก็อยากจะให้แบบอันนั้นดีมากๆ แล้วก็ถ้าเราร้องเพลงก็อยากให้มันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีเพลง Heartbeat มานะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่หนูได้เริ่มต้น <laughs> ขึ้นมันแบบ มาจากศูนย์เลยค่ะ ก็ฝาก Heartbeat ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าหนูก็ เป็นแบบเหมือนมันเป็นเพลงที่หนูคิดคอนเซปต์เองคิดทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากทั้ง Boys Like You แล้วก็ Heartbeat ด้วยค่ะ
นี่แหละนะคะคุณผู้ชมคือการพัฒนานะคะการเติบโตคือวงการเพลงต้องให้เธอจริงๆ เห็นแล้วนะคะว่าสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้พร้อมที่จะเติบโตนะคะเป็นศิลปินที่มากความสามารถ และก็ต้องบอกว่ายังเป็นไอดอลของใครหลายๆคนคุณผู้ชมซิงเกิลล่าสุดเพิ่งปล่อยไป Boys Like You นะคะติดตามกันด้วยสำหรับผลงานของแอลลี่อชิรยาค่ะ
MayaOnTour